สวัสดีครับฟังข่าวกีฬาในเช้าวันนี้กันก่อนนะครับไปดูในส่วนของยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้นะครับ เซบีย่าชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1นะครับโดยที่บรูโน่ แฟร์นันด์สยิงให้ยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่9นะครับก่อนที่เฟอร์นันเดสไซเอสและลุคเดยองจะยิงให้เซบีย่าชนะนะครับเซบีย่าก็เขี่ยยูไนเต็ดตกรอบ2จาก3ปีหลังสุดในฟุตบอลยุโรปนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ก็ ไม่มีถ้วยเลยมา3ปีแล้วนะครับก็ใน1ปีที่ล้มเหลวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในการที่ บอร์ดบริหารไม่สามารถซื้อผู้เล่นดีๆให้กับทีมได้นะครับก็หรือผู้เล่นที่มีอยู่ก็ไม่ควรได้สวมเสื้อแมนยูไนเต็ดอีกประมาณ สำรองก็เกือบทั้งทีมนะครับแล้วก็ตัวจริงอีก 4-5 ตำแหน่งประมาณได้นะครับที่ไม่สมควรใส่เสื้อแมนยูอีกนะครับแต่ว่าแมนยูก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็พวกนี้ไม่ใส่เสื้อ ผีแดงต่อไปนะครับ ไปดูคริกเก็ตกันนะครับ ก็ ปากีสถานก็ออกหมดนะครับที่236นะครับอังกฤษก็ตี7ออก1แล้วก็ฝนตกไปอีกแล้วนะครับก็คิดว่า คงจะต้อง เสียเกมนี้ไปนะครับด้วยการเสมอสำหรับอังกฤษนะครับ คงไม่มีอะไรมากนะครับคงไม่ต้องรายงานเยอะ คนที่ โชคดีนะครับจากอุบัติเหตุในการแข่งขัน MotoGP เมื่อวานนี้ วาเลนติโน รอสซี่ นะครับในจังหวะที่ฟรังโก มอร์บิเดลลี่กับโยฮัน ซาโคนั้นชนกันนะครับใน การแข่งขันเมื่อวานนี้ก็เห็นภาพแล้วไม่ดีเท่าไหร่นะครับ รอสซี่บอกว่าภาพที่เห็นคือมันน่ากลัวมาก นะครับ คือรถของฟรังโกนั้นผ่านผมไปด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อนะครับ และก็ ความแล้วก็โดยตัวจักรยานยนต์เองของซาโก้ก็ผ่านมาเวริกไปนะครับวิยาเลสนะบอกว่าโชคดีมากนะครับที่รอดไปได้อังเดรียโดวิซิโอโซนะครับก็ ชนะไปนะครับหลังจากการแข่งขันหยุดไป20นาที ก็ ทีมดูคาติชนะทุกครั้งเลยที่สนามแห่งนี้นะครับตั้งแต่ปี 2016 นะครับก็คือปีที่เอาสนามนี้มาแข่งนั่นแหละ เดี๋ยวไป F1 ก่อนนะครับลูอิส แฮมิลตันชนะ4จาก6รายการในการแข่งขัน F1 ปีนี้นะครับ ก็ แฮมิลตันนะครับ ชนะเมื่อวานนี้เฟอร์สตัปเปนได้ที่2บอตตัสได้ที่3นะครับแล้วแฮมิลตันทำลายสถิติโพเดียมสูงสุดด้วย156โพเดียมนะครับก็ ทำลายสถิติของมิเชลชูมัคเกอร์นะครับ ตาราง คะแนนสะสมก็ทิ้งเฟอร์สแตปเปนไปอีก3ไปเป็น37คะแนนนะครับเฟอร์สแตปเปนนำบอตตัสอยู่6คะแนน เฟอร์รารี่เมื่อวานก็มีแค่เซบาสเตียนเวทเทลที่แข่งจบ นะครับก็ แน่นอนว่าเป็นหนึ่งวันที่ดีของเฟอร์รารี่ สกอตแลนด์นิดหนึ่งนะครับที่ลิวิงสตันก็ เซลติกคงใจชื้นได้บ้างหลังจากเรนเจอร์สนั้นไม่ชนะลิวิงสตันเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ทีมเซลติกไม่ได้เตะนะครับเนื่องจากปัญหา คนแหก กฎการป้องกันโคโรนาไวรัสนะครับแต่ว่าในส่วนของเรนเจอร์สเองก็ยิงไม่ได้เลยนะครับก็เลยได้1คะแนนไป เรนเจอร์ส4นัด10คะแนนนะครับเซลติก2นัด4คะแนน ก็ เซลติกชนะ2นัดก็น่าจะแซงได้นะครับในจุดนี้ แฮมิลตันก็ตอนนี้แพ้3นัดรวดครับทำให้ตอนนี้อเบอร์ดีนที่เล่นเกมเดียวแพ้นัดเปิดฤดูกาลก็ ยังพอใจชื้นขึ้นมาได้บ้างนะครับอย่างน้อยก็ตอนนี้ เอาคริกเก็ตก่อนนะครับเชตาชาฮานนะครับมือตีเปิดทีมอินเดียเสียชีวิตได้วัย73ปีนะครับ ก็ไปหนึ่งผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 นะครับในส่วนของชาฮานนั้นยิงเล่นกับโทครับเล่นให้กับอินเดียทั้งหมด40 เทสนะครับเกม5วัน40เกมตั้งแต่ปี 1969 ถึง 1981 มักจะ ตีเปิดกับซูนิล กาวาสคานะครับตำนานมือตีของ อินเดีย เขาทำ century ไม่ได้นะครับแต่ว่าที่สูงสุด 97 จากออสเตรเลียในปี 1981 นะครับทำงานให้กับทีมคริกเก็ตในเดลีเป็นหลัก ก็ เขาเองได้เข้ารัฐสภาอินเดีย2ครั้งนะครับ ในส่วนของ อินเดียก็มีข่าวการเลิกเล่นของ MS โดนี่กับสุเรศไรนานะครับ เข้ามาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็น2นักคริกเก็ต ที่อยู่ในยุครุ่งเรืองของอินเดีย นะครับนั่นคือในยุคปัจจุบันนั่นแหละทำให้ ก็แน่นอนในส่วนของโดนี่ก็อายุ39แล้วนะครับก็พิจารณาพักได้ก็พักนะครับแต่อย่างหนึ่งก็คือ สักพักเขาก็คงหาบทบาทที่เหมาะสมนะครับสำหรับหนึ่งในนักคริกเก็ตที่ดีที่สุดที่อินเดียเคยมีนะครับแต่ที่แน่แสดงความเสียใจกับเชตานชาฮานและครอบครัวนะครับ ก่อนไปอเมริกา เอายุโรปให้หมดก่อนนะครับ เซซี่ ลูอิสชนะ Ladies Scottish Open นะครับ ก็ เป็นคุณแม่คนล่าสุดที่ชนะไปได้ นะครับ เธอชนะ LPGA ทัวร์เป็นรายการที่ 13 แล้วนะครับรายการแรกตั้งแต่มีลูกสาวเชสนี่นะครับเมื่อปี 2018 นะครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับเธอเนาะ ก็ นักกอล์ฟจากเท็กซัสชนะรายการแรกตั้งแต่ 2017 นะครับในรายการ Cambia Portland Classic ครับแล้วก็ชนะเพลย์ออฟเป็นครั้งแรกหลังจากแพ้ในโอกาส 3 ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ ก็ลูอิสนั้นทำเบอร์ดี้ได้ใน หลุมแรกนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คือพลาดเบอร์ดี้ในระยะ 10 ฟุตไปก็เลยจบแค่นั้นนะครับ ก็ก่อนไป ในส่วนของอเมริกาโอเคครับ ใช้เวลานิดหนึ่งมันตื้นตันใจนะครับรอนนี่โอซัลลิแวนชนะ สนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกประจำปีนี้นะครับก็ แชมป์สมัยที่ 6 นะครับสำหรับรอนนี่โอซัลลิแวนชนะไคเรนวิลสัน 18-8 เฟรมนะครับก็ โอซัลลิแวนก็ พูดแบบจริงจังนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องของคุณภาพ นักสนุกเกอร์รุ่นใหม่ที่ยังไม่สามารถมาถึง รุ่นแม้ทั้งรุ่นที่ตัวเองอยู่แม้ทั้งตัวเองได้ นะครับก็ พูดถึงเรื่องนี้ก่อนเกมนะครับ แต่ว่าแหละรอนนี่โอซัลลิแวนเป็นหนึ่งในนักสนุกเกอร์ที่ดังที่สุดในโลกนี้แน่นอนการวางตัว ความคิดบุคลิกผลงานถ้วยแชมป์นะครับ ก็โอซัลลิแวนนั้นก็ตีเสมอฮีโร่ของเขาครับเรเรียดอน ขอโทษครับสตีฟเดวิสแล้วก็เรเรียดอนเก่าไปแล้วนะครับโอซัลลิแวน ตอนที่เขาได้แชมป์ตอนที่เรเรียดอนได้แชมป์ครั้งแรกโอซัลลิแวนยังไม่เกิดนะครับ และก็แซงสตีเฟนเฮนรี่ใน รายการแชมป์รายการจัดอันดับมากที่สุด37รายการนะครับ โอซัลลิแวนชนะ รายการนี้ได้แชมป์ในวัย 44 ปีนะครับอันดับ 2 มากที่สุดรองจากเรเรียดอนในปี 1978 นะครับก็ได้ไป 500,000 ปอนด์ขึ้นอันดับ 2 ของโลกนะครับตามหลัง จัดทรัมป์ นะครับ ก็ โอซัลลิแวนบอกกับ BBC 2 นะครับบอกว่าเขาไม่ได้คิดถึง เรื่อง ถ้วยแชมป์ในตอนนั้นที่เขา ยังเป็นเด็กเขาแค่มีความฝันว่าจะไปอยู่ใน ที่นี่นะครับอยู่ในครูซิเบิลมาอยู่ตรงนี้แล้วก็การชนะนี้มันก็คือความฝันที่เป็นความจริงของเขานะครับ ก็ เขาก็มีโอกาสเขาไม่ได้มีโอกาส 100% เขาบอกเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ ทน เล่นได้แบบมีความทนขนาดนั้นแต่ว่าก็ได้แชมป์ไปนะครับสำหรับ รอดดี้ ออซัลลิแวน ก็ในส่วนของตัวเขาเองชนะเทพชยาอุ่นหนู 10-1 นะครับเฟรที่เล่นกันแค่ไม่ถึง2ชั่วโมง นะครับชนะติงจุนฮุยมาร์วินเลียมส์และมาร์คเซลบี้นะครับก่อนที่จะชนะในส่วนของ ไคเรนวิลสันนะครับไคเรนวิลสันก็ลูกชาย2คนก็ มา นั่งในส่วนของช่วงรับรางวัลด้วยนะครับเมื่อวานรอนนี่ออสซัลลิแวนก็ไม่มีคนมอบนะครับก็หยิบถ้วยเองนะครับ คุณจินตนาการเป็นยังไงมันก็คือเหมือน เวนรูนี่ตอนได้แชมป์ยูโรปาลีกเมื่อปี 2017 นั่นแหละก็คือคนมาอัดกันมากๆแล้วรูนี่ก็เลยหยิบถ้วยเองจบนะครับ ที่อเมริกาข่าวดีสำคัญนะครับก็คืออเล็กซ์ สมิธ quarterback ของ วอชิงตันฟุตบอลทีมนะครับ ก็ กลับมาได้แล้วหลังจากผ่าตัดไปเป็น10ครั้งนะครับแล้วก็ ติดเชื้อ ด้วยก่อนหน้านี้นะครับในช่วงของ อาการบาดเจ็บทำให้เขาเกือบเสียชีวิตนะครับ ที่แน่ๆก็คือ วอชิงตันนะครับจะมี ตัวเขาเองเดวินแฮสกินส์นะครับแล้วก็ไคอาเลนนะครับมาเป็น quarterback ในฤดูกาล 2020 นี้ ก็สมิธเซ็นสัญญาถึงปี 2022 นะครับแม้จะไม่ได้ตั้งแต่ พฤศจิกายนปี 2018 ก็ตามนะครับสถิติของเขาในขณะนี้นะครับ 34,068 หลา 193 ทัชดาวน์ 101 intercept นะครับ ก็ในส่วนของ Conference Big Ten ในอเมริกันฟุตบอลนะครับก็ มีผู้เล่นนะครับออกมา ให้ร่วมกันลงชื่อให้มีการแข่งตามปกติ นะครับ แล้วก็ การตัดสินเรื่องของการเล่นอเมริกันฟุตบอล คือทางนายแพทย์ไบรอัน เฮนไลน์นะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่การแพทย์ของ NCAA บอกว่าก็ ทุกอย่างก็จะต้องถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดในสภาพของนักกีฬาในการแข่งขัน อเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยคือ อย่างว่าบางมหาวิทยาลัยก็ยังมีเคสโคโรนาไวรัสอยู่เลยนะครับ แต่ว่าการที่นักกีฬาไม่ได้เล่นก็จะทำให้เสียโอกาสนะครับอันนี้ก็ชั่งใจเอาในจุดนี้ ในส่วนของกอล์ฟวินแฮมแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ นักกอล์ฟที่ชนะไปได้นะครับ จิมเฮอร์แมน นะครับก็ เมื่อวานนี้ก็ตี7 under par 63นะครับได้ไป21 under par ได้ 1,152,000 เหรียญและ500คะแนน FedEx นะครับ อันดับ2นะครับก็คือ บิลลี่ฮอเชลแพ้1สโตรก นะครับวันนี้เมื่อวานตี5 under par 65 697,600 เหรียญแล้วก็300คะแนน FedEx นะครับ ที่3มีอยู่3คนด้วยกัน ก็คือ เควิน คิสเนอร์ เว็บซิมสันและก็ด็อกเรดแมนนะครับ18 under par อันนี้มาจากสหรัฐนะครับทั้ง3คนก่อนนี้อีกคนนึงเกาหลีใต้นะครับคิมซีวูได้อันก็ได้ที่3ร่วมเหมือนกันทั้ง3คนแบ่งกันไป 312,400 เหรียญ134คะแนน FedEx นะครับก็ ใน espn.com ตอนนี้รายชื่อ125คนที่จะแข่ง FedEx Cup ออกมาแล้วนะครับไปติดตามได้ในนั้น ในส่วนของ Major League Baseball ฉลอง100ปีให้กับการแข่งขัน Negro League นะครับเบสบอลสำหรับคนผิวดำนะครับก็ สร้างขึ้นมาเพื่อ ให้เป็นลีกสำหรับคนผิวดำนะครับแล้วก็ หายไปหลังจากที่แจ็คกี้โรบินสันทลายกำแพงสีผิวในปี 1947 นะครับนิโกรลีกเล่นไปได้จนถึงปี 1948 นะครับ Pittsburgh Pirates นั้นนะครับก็ยังเป็นทีมที่ปลอดภัยจากโคโรนาไวรัสแต่ว่าทีมข้างๆนะครับที่เจอกันไปมาเซนต์หลุยส์คาร์ดินัลซินซินเนติเรดส์ก็มีเคสของโคโรนาไวรัสทั้งหมดนะครับทำให้ ทีมนั้นก็ได้พักอีกแล้วนะครับแต่ว่าพักนานไปมันก็ไม่ดีเพราะมันต้องเล่นเกมติดๆกันนะครับ ก็ ในส่วนของ เบสบอลเองนะครับก็ตารางก็เริ่มจะชัดเจนขึ้นนะครับในส่วนของทีมที่น่าจะได้ ลุ้นเพลย์ออฟอยู่นะครับก็อย่าง Yankees Rays Orioles Twins Indians White Sox Athletics Astros Rangers พรุ่งนี้ที่ชนะ10เกมแล้วนะครับในส่วนของ American League National League นะครับมีชนะ10เกมแล้วก็มี Braves Cubs Brewers Dodgers Rockies D-backs Padres นะครับส่วน Marlins ชนะไม่ถึง10นัดก็จริงแต่ว่า ก็ กำลังตารางอยู่เดี๋ยวก็ถึงนะครับก็ ส่วนเปอร์เซ็นต์แย่ที่สุดในลีกก็ AL อเมริกันลีกเป็น Boston Red Sox นะครับ National League เป็น Pittsburgh Pirates ที่ แย่ที่สุดตอนนี้นะครับแล้วก็น่าจะตัดทิ้งจากเส้นทางการไปเพลย์ออฟได้แล้วอย่างน้อยก็2ทีมนะครับ ผลบอลนะครับเซบีย่าชนะแมนยูไนเต็ด 2-1 นะครับ วันนี้ก็ยังมีในส่วนอุ่นเครื่องของที่เนเธอร์แลนด์อยู่นะครับแล้วก็ เพลย์ออฟ ของเซกุด้าสเปนนะครับอัลเมเรียแพ้กิโรนา 1-2 ซาราโกซาแพ้เอลเช่ 0-1 นะครับอันนี้ประมาณนี้ ออสเตรเลียนะครับ Aussie Rules Western Bulldogs ชนะอเดเลด 111-54 นะครับเซนคิวดาชนะเอเซนดอน 68-33 เวสต์โคสชนะฮอว์ธอร์น 81-49 เมื่อวานไม่สนุกเท่าไหร่นะครับวันนี้ที่กับบาบริสเบนนะครับ 4:10 น.ริชมอนด์มี26คะแนนเจอกับโกลด์โคสต์มี18คะแนนนะครับให้ริชมอนด์ได้เปรียบช่วงตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของ รักบี้ลีกนะครับก็2คู่นิวคาสเซิลชนะแมนลี่วาริงกา 26-24 นะครับเวสต์ไทเกอร์ส ชนะแคนเทอร์เบอรี 29-28 สนุกหน่อยนะครับ ฟุตบอลออสเตรเลียนะครับก็ซิดนีย์แพ้กับเวสเทิร์นยูไนเต็ด 1-2 เวสเทิร์นยูไนเต็ดเหลือเกมสุดท้ายกับเมลเบิร์นซิตี้ในวันที่19นะครับเดี๋ยวหมดวันนั้นจะสรุปในส่วนของฟุตบอลออสเตรเลียอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ยังเหลือยูโรปาลีกที่มองไม่ง่ายเท่าไหร่อีกหนึ่งคู่นะครับก็คืออินเตอร์กับชัคตาโดเน็กซ์นะครับชนะก็เจอเซบีย่าในรอบชิงชนะเลิศผลงานก็ร้อนแรงทั้งคู่แต่ยังเชื่อใจอินเตอร์นะครับน่าจะชนะ 2-1 นะครับ ก็ใน ส่วนของ กีฬาในสนุกเกอร์จบแล้วพักฤดูกาลถึง13กันยายน นะครับ และก็คริกเก็ตยังเหลืออังกฤษกับปากีสถานอยู่ก็เล่นจบนี่แล้วก็จะเหลือเกม5วันอีก1เกมนะครับและอังกฤษเตรียมจะรับออสเตรเลียต่อในการแข่งขัน1วันสำหรับคริกเก็ตชิงแชมป์โลกรอบคัดเลือกนะครับ และในส่วนของฟุตบอลไทยตอนนี้มีโปรแกรม ใน เกมแรกที่จะกลับมาออกมาแล้วก็ไปดูใน Instagram ไปดูในเว็บไซต์เอานะครับ อันนี้คือ เรื่องที่ฝากเอาไว้ในตอนนี้นะครับนี่คือทั้งหมดของกีฬาวันนี้สวัสดีครับ